เอาคืนนะ
ทำไมอ่ะ
เอาห้าร้อยมาเลยขี้เกียจไปแลก
ที่เหลือเลย นี่เยอะสุดเลยนะ
ก็ก็ใช่ไงก็แลกเดี๋ยวนี้เลยไงไม่ต้องไปแลกกงทรงกงสุลแลกเลย
นี่จะแลกเลยนะ
แลกเลย
โอ้โห นี่ไม่มีไม่อยากจะไป
รู้ราคาแล้วไงว่าห้าร้อยแลกนะวรินทร์ไว้เลยไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวแลกคุณพ่อเลยดีกว่า
อ๋อนี่เป็นแบงค์ดูไบใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่เคยเห็นจริงๆในชีวิต
ไม่เคยเลยเหรอ
ว่าแต่ว่าอันนี้แพงสุดแล้วใช่ไหม
อ่ะมีหลายใบแต่ก็เนี่ยใบใหญ่สุดแต่ว่าวันนี้
เฉพาะในกระเป๋าเนี่ยนะ
เออแต่ก็เก็บไว้ที่บ้านเขาเยอะ
ไอ้ไอ้ที่มันแลกแล้วได้พันนึงนี่มีไหมนะวรินทร์
ได้ได้ได้ห้าร้อยเจ้าพันอีก
ไม่ถามดูว่ามันมีไหมเฉย
แหมทำยังไงแล้วต้องไปตามหมอได้แล้วตอนนี้
ๆไปให้ไว
นี่คุณแสงเทียนเอ้ย
ทำไม
ยังมีนิดหนึ่งสังเกตดูเจ้าหน้าการที่จะไปตามหมอนี่มันลำบากนิดหนึ่ง
ไม่ทำไมอีกอ่ะ
เจ้าหน้าเนี่ยเขาเด็กรุ่นใหม่เห็นไหมล่ะ
อายุน้อย
ตอนคลอดคลอดโรงพยาบาลใช่ไหมแน่ใช่ไหมพ่อจ๋า โรงพยาบาลเนาะย่าเนาะ เชียงหลุยเหรอตรงไหนอะกรุงเทพเลย
ห้าร้อย
ที่กรุงเทพ
ห้าร้อยไม่น่าพอหรอก จากสุโขทัยไปกรุงเทพห้าร้อยค่าน้ำมันขาไปยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
คุณแสงเทียนเลย
อย่าเขาก็ซื่อเหลือเกิน เอางี้
เออ อย่าไปตามถึงนู่นเลยวันนี้เราทำขวัญนาคเป็นพิธีโบราณ
เอาทำไง
เอามีใบสีมีเครื่องเส้นไหวมีปีพาทตะโพนมีหมอมาทำขวัญ
อ่า
จะไปตามหมอโรงพยาบาลมาทำคลอดมันคงไม่เข้ากับบรรยากาศโบราณ
เอาแล้วทำไงดี
นี่คุณพ่อคุณแม่ผู้สาวยึดหลักประเพณีโบราณเอาไว้
ครับ
ทำขวัญนาคบวชลูกชายจัดให้มีการทำขวัญนาคแบบพราหมณ์แบบโบราณ
อ่าฮะ
ตามหมอก็ต้องไปตามหมอแบบโบราณ
หมออะไรอ่ะ
หมอตำแย ต้องตามหมอตำแยอย่างเดียว
นี่ คุณทศพลก็พูดไปเรื่อย
แต่ทำไมอ่ะ
นี่มันสมัยใหม่จะไปหาหมอตำแยที่ไหนแล้วมันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
มันไม่ได้นะคุณแสงเทียน
จะต้องเอาหมอตำแยเหรอ
ต้องหมอตำแยอย่างเดียวนะ
พอจะรู้จักไหมอ่ะ
พอรู้
ไปตามให้หน่อย
ได้เลย
ไปตามมาให้หน่อย
ได้เงินมาไม่ช้าใหญ่ไม่ช้าใหญ่รีบไปกันไปตามหมอแผนโบราณ รีบไป รอประเดี๋ยวเดียวนะจ๊ะ ถึงเป็นที่เรียบร้อย
นี่ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้ไปของน้ำวรินทร์นี่ยังเดินทางอีกไกลเลยนะ
นี่ถึงเลยเห็นไหมล่ะ
ถึงแล้วนะ
สีม่วงหมดห่วงหมดใยถึงบ้านหมอตำแยเป็นที่เรียบร้อยเห็นบ้านหมอตำแยลิบๆไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เรียกที่ล่ะ
ไม่ได้นัดไว้นะเนี่ย
สุ่มๆมา
ส่งมาเฉยๆละสิ
แถวสุโขทัยเนี่ย
จ้า
ลองเรียกดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งเด็กรุ่นใหม่หรือหน้ายังไม่รู้ว่าหมอตำแยเขามีรูปลักษณ์เป็นยังไง
เอาแล้วเป็นแบบไหนอ่ะ
หมอตำแยเนี่ยเขาบอกอายุประมาณเจ็ดสิบปีขึ้นไปยิ่งแก่ยิ่งขลัง
อ๋อ
อีกมือหนึ่งถือไม้สักเท้า
อ่าฮะ
อีกมือหนึ่งถือหอยชันหมาก
อ่าฮะ
ถืออุปกรณ์ในการทำคลอดเดินหลังงุ้มๆเคี้ยวหมากปากคอสั่นๆไหนอะ
เอาถ้าอย่างนั้นมาถูกทางแล้ว คนในข้างหลัง เอ๊ะ มาถูกที่แล้วทางนั้นก็
คุณแจงเจียไม่ใช่แล้วมั้งหมดแล้วมั้งหมอตำแยนี่ไม่ใช่หมอตำแยเนาะ ไม่ใช่หมอตำแยที่ไหนเรา
เอาที่ว่าเอาหมอตำแยมาไม่ใช่เหรอ
อย่าไปรบกวนใครก็เลยวันนี้เรามากันสามคนแสงเทียน
เอาไงอ่ะ
วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนคุณพ่อของเจ้านาค
ครับ
อุทัยรัตน์เขามาเป็นตัวแทนคุณแม่ของเจ้านาค
อ่าฮะ
ทำหมอตำแยแล้ว รบกวนหน่อยเฮ้ย ช่วยหน่อยไม่มีใครแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมารบกวนเลย
ทำไมอ่ะ
ก็โทรศัพท์มาบอกว่าช่วยกันร้องแหล่หน่อยเสียงแหบนอนดึกไม่ได้บอกให้พาหมอตำแยมาด้วย
เออ ก็ไม่มีใครอ่ะ
เอาแล้วพ่อไม่ได้หาหมอตำแยไว้เหรอพ่อว่ามาทำขวัญต้องหมอตำแยมาทำคลอด
หมอทำขวัญนาคเลยทุกคณะก็ต้องมีหมอตำแย
ปกติสุโขทัยนี่เขาจะมีหมอตำแยประจำอยู่นะ
ไม่มีใครผมก็ไม่รู้ไม่ได้บอกพ่อว่าสั่งเขาไว้
ก็เลยไม่ได้เตรียมมาสิ
ไม่ได้ตามได้เตรียม
อายุ
เจ็ดสิบขึ้น
หน้าตาท่าทาง
มองมองตามอายุ
น้ำเสียงเวลาคุยกัน
สั่นสั่นเครือเครือ
เนี่ยมันจะไม่ได้ต้องอายุนี่เนี่ย เสียงมันก็จะไม่ได้
ทำยังไงข่าวนี้ยุ่งซะแล้วเนี่ย เอาเอาเอานี้ได้มั้ย
มีวิธีเหรอ
มีมีวิธี
ยังไงอ่ะ
สมมติ น้องเล็กอยากจะยอมก็ให้สักหน่อยก็ได้ไหมล่ะจ้างเลยจ้างจ้างเลย เขามาจากระยองเลยนะเนี่ยมาจากบ้านเดียวกับท่านเลยเนี่ย
มาจาก นี่ปาโอ้
นี่ก็มาจากระยองเนี่ย
โอ้เนี่ยเหรอ
เออจ้างเลยได้มั้ง
นี่ไปรบกวนคนระยองเกรงใจเขา
เออ
เดี๋ยวเขาจะมองเราไม่ดี
แต่ตา
ว่าแต่ว่า
จะพูดอย่างนั้นตาทำเหลือกนี่น่าดูเลย
ไม่มองดูว่าเขาจะควักแบงค์อะไร
นี่ โอ้นี่คุณโอ้ขอบคุณมากนี่
เจเล็กเจเล็ก
เจเล็ก
แต่ว่าใจไม่เล็ก
ใจใหญ่เลยสิ
ใจใหญ่ อันนี้เอาวางนี่ต้นหรือเต็งบอกด้วย
วะ อะไรนะ
ต้นหรือเต็งไม่ได้วางเลยเนี่ย แล้ววางดูสิ
อ๋อนี่จ้างสองร้อยเลย
ต้องทำใช่ไหมเนี่ย
ต้องทำสิพอให้ตังค์ไปแล้วเยอะเลยเออ
ไม่เป็นไร
ช่วยนิดนึง
ไหนๆก็มาแล้ว
ทำให้เหมือนทำให้เหมือนคนแก่ด้วยนะ
ลองเรียกมา
หน้าตาต้องงองๆปากตาหน้าตาต้องไปด้วยนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดทำดีปั๊บนี่จะมีรางวัลเพิ่มไหม
เดี๋ยวเจ๊เล็กเขาให้เพิ่ม
จะเปลี่ยนจากเจ๊เป็นคนอื่นบ้างนะ
ทำให้ดีก็แล้วกันฉันเดินทางมาถึงเห็นบ้านริบๆจะขานเรียกแล้วนะ
เรียกมา
ยายเทียนจ๋ายายแสงเทียน
นั่นเสียงใครมันร้องเรียกยายอยู่หน้าบ้านกันเนี่ยโอ้โห
ได้สองร้อยแล้วแห่มาเลยจ้ะ
เอาเลย
ฉันเองฉันเอง
ไอ้ฉันเองฉันเองนั่นมันใครกันนะ
ทศพลจ้า
ไอ้ยายลูกก็คิดว่าเรียก
ฉันมาด้วยตัวเอง
ตัวจริงๆเลยเหรอ
ตัวจริงจ้า
เอาเอาเอาดีใจดีใจ
เออ
ว่าจะว่ามีธุระอะไรสักอย่างนะ
แม่สายลุงเขานอนปวดท้องเพราะว่าสั่นแล้วก็จะจ้างเขาจ้างฉันมาตามยายไปทำคลอด
ที่ไหนก็ต้องขอโทษครับ
สุโขทัย
โอ้ยไกลเหมือนกันนะเด้อ
ไกลเหมือนกันนะสิ
ดีนะที่ยายว่างพอดี
ว่างนะ
ว่าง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 
ไปทำคลอดให้หน่อย
ว่างวันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
เออ
แล้วก็จะไปวางอีกทีก็วันที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบ ก็หลังจากนั้นแล้วก็ วางยาวดีนะที่มาเร็วไปนิดนึง
แต่ช้า
แต่ช้าแล้วไม่ทันยายแล้ว
ไปทำคลอด
ไปเลย
เออ
เออ ชาเออเงยเอาเออเอยละชาเออเงยเอ๊ะดีใจ เสือล้นก็เพราะว่าทศพลนะเขาเป็นคนมารับยายมารอยายหน่อยนะและยายเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวยายจะรีบไป ตัวจริงหรือเปล่าพ่อคุณหน้าตาคุณคุณใช่หรือไม่ใช่
ยายจ๋าอย่าสับสน ทศพลมาเองยาย
เคยดูแต่ในทีวีมาเจอตัวจริงวันนี้หล่อดีเหลือหลาย อายุเหลือเท่าไหร่พ่อคุณ อา อายุเท่าไหร่พ่อคุณตอบยายเอาบุญหน่อยได้ไหม
ตอบยายเอาบุญ
ถามถามยาย
ขอบคุณที่ถามมายาย อายุละมาเท่าไหร่เองถ้าคนกันเองก็ลดให้ได้
เนี่ย อายุนะมันไม่ใช่คำปาที่ เองจะมาลดให้กันยา ย
ขา
ยายถามหน่อยสิ มารับยายวันนี้น้ำมันรถนี่ก็อะไร
เออ มารถนะว่าอย่างดี รถเก่งนะสิว่าคุณยาย
ชีวิตยายนะอาภัพ
ฮะ
เป็นหมอตั้งแย่นะอาภัพตั้งขาไปขากลับเลยรู้ไหม
ทำไมเล่า
อีตอนมาเอารถเก๋งมารับ อีตอนมาเอารถเก๋งมารับแต่พอทอดเสร็จปั๊บให้ยายกลับมอเตอร์ไซค์
วันนี้เก่งไปกลับ
เจอมานาน
แล้ว มารับเดี๋ยวกลับก็เก่งคันใหญ่
ให้ยายถามอีกสักทีให้ยายทำคลอดวันนี้ ฟรีหรือว่ามีให้
มีให้แล้วว่ายายจ๋า ทำเสร็จแล้วนะแล้วนะเขามีให้
นี่ไอตัวยายนะมันไม่สำคัญแต่ว่าคุณตาทางบ้านเขาคอยจะว่ายาย
ทำไมล่ะ
ไปทำคลอดแล้วไม่ได้กระตังที่ข่าวหน้าข่าวหลังแล้วก็ไม่ให้ยายไป
วันนี้ได้ฟรีกลับไปกลับส่งค่ารถอย่างดี
เอาเอาถ้าอย่างนั้นนะอย่ามัวช้าเอาไปกันเถิดนะ รีบไป
อย่าช้าใหญ่เลยยายจ๋าสมมติว่าตอนนี้ในบอลที่เพลง